อย่าบัง
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับในเกม Solar Smash นะครับ เรามาเริ่มเกมกันเลย
เกมนี้เป็นเกมอะไรครับเป็นเกมอะไร
เป็นเกมทำลายโลกครับ มา เราใช้กล่องของขวัญ ของคุณลุงซันต้าเอาไปให้เยอะๆเลย บุ้ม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 อะบุ้ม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  บุ้ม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 
แล้วโลกมันจะเป็นไง
บุ้ม เราก็จะเต็มไปด้วยแต่ของขวัญอันใหญ่ ผมเอาแค่ฝั่งหน้านะครับ
หน้าหน้าไปนะดูหน้าไปด้วย
แล้วก็เราก็จะใช้แสง วูบให้มันระเบิด ดังเลยดัง จากนั้นเรากดออก แล้วก็มาดูกัน ของใหม่เพียบเลย ของใหม่โอ้โห มันจะเยอะไปถึงไหนเนี่ย
เกมนี้เล่นยากไหมครับ
ไม่ครับ
บอกด้วยบอกเพื่อนๆด้วย
เกมนี้เล่นไม่ยากแต่ว่าผมเพิ่ง5 ขวบแต่มันเพิ่ง12 ขวบ โอ้โห แล้วเปลี่ยนโลกก็ได้นะครับ นี่ครับ เฮ้ย อ๋อแสดงว่าวันนี้เป็นวันเซนต้าเขาเลยเอาโหมดเซนต้ามาครับ
คริสต์มาส ช่วงปีใหม่ไงช่วงปีใหม่
อ๋อ มีโลกแห่งสโนว์บอลด้วย โอ้มีอะไรจะให้ เจ้าเมืองคือ เดเดดีเดเดดี เฮ้ยจะพุ่งไปแล้วจะพุ่งไปแล้วจะพุ่งไปแล้ว บุ้ม โลกจะแตกแล้ว เอาแล้ว ระเบิดเวลา บู โอ้ เปลี่ยนโลกกันเลยเป็นโลก แห่งคริสต์มาส แต่ ไม่มีคนอยู่ ไม่มีใครตาย โลกแห่งสโนว์บอลเอ้ย อันนี้โลกของเราหรือเปล่า โลกของเราอยู่ตรงนั้น ไม่มีใคร เอ้ยนี่ อันนี้ไง โลกของไอ้เจ้าโควิด -19 ประเทศจีนมันปล่อยมาเอง พี่น้อง น้องๆ บายบายเจ้าโคโรนา เอ้ยโควิด 19ต่างหาก ลืมชื่อมันนี่ บุ้มบุ้มบุ้ม ไอ้กล่องของขวัญ โคโรนามันต้องเจอ พาโก้นี่ ให้เละเป็นโจ๊กเอ้ยโควิดนายต้อง เจอนี่ ให้นายเละเป็นมาโลนาพาโก้ บุ้ม โอ้ไวรัสเพียบ ไม่ตายใช่ไหม ดาวใหม่เห็นไหมครับ มาเดี๋ยวเราจะใช้ ไปนู่น ไม่ใช่ยิงใส่นาย ยิง ยิงดิ มางั้นใช้พระอาทิตย์ เฮ้ยยิงพระอาทิตย์ ยิงโอเค ยิงรอบเดียว นั่นไง แป๊บเดียวโคโรนาเอ้ยไว โควิดตายหมด น้อง โคอีดีดูโกมาเลตาโกมา โตมาเลเซีย ครั้งนี้เราจะกลับโลกของเราไป แล้วก็เรามาลอง โฆษณา มา เราลองเอาของขวัญอันเดียวดีกว่า แค่นี้ บุ๊บ อย่า บุ้ม แค่นี้ห้อยนะ บึบบึบ บึบบึบ สมัน อะไร เดเดดีเดเดดี ระเบิดเวลา บุ้ม กองของขวัญขวัญขวัญ ยังเจอ อุกกาบาต ซัมลิบิลิโกติมิติมินมา บูมบูม บูม โอเมนาโมเมนาโมเนนาโนเนนาโนโนเมนาโมเนนาโน นาโมเนนา โนเมนาโมเนนาโบเลโกซุมาเลลาจานามาลากุสเมลาบุติรุกุรุกุรุกุ ให้เพื่อนไปช่วยหน่อยไหม ตัวหนึ่ง อีกหนึ่ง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  พอกด โบเบบูเบบูเบ บูเบบูเบบูเบ บูเบบูเบบู ไม่ใช่จัดเชวันดี บูเบบูเบบูเบ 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 บูเบบูเบบูเบ
เอาแต่สวัสดีเพื่อนๆนะเดี๋ยวติดตามกดไลค์กดแชร์แล้ว
บูเบบูเบบูเบ บูเบบูเบ
ก ดไลค์กดแชร์ด้วยเรื่อง
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อ่า
ตอนนี้ผมขอลาไปก่อน ค่อยเจอใน EP 2 นะครับ บ๊ายบาย
โอเค แล้ว
คุณสอนผมจะเล่นโทรศัพท์ป๊าป๊า ไม่ผมจะได้
พอแล้ว